สวัสดีค่ะนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะแอดมินเอื้อยเขียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้แอดมินก็จะมาติดตามสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะ ของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมของเซียนใหม่กับเขาอยู่นะคะท่านผู้ชมกลับไป
หลานน้อยเพิ่นก็
ชมสูตร งวดต่อไปนะคะท่านผู้ชมตรงกับวันศุกร์วันที่ 3 นะคะ
ตอนนี้เพิ่น แอบใหม่นะคะท่านผู้ชมคะตีแบบนี้ก็ดีเด้อค่ะเที่ยง
เลขเซียนมันกับเขาอยู่นะคะแต่ว่ากันกับวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะท่านผู้ชม กลับไปเบิ้งสูตรน้ำกันนะคะท่านผู้ชมว่าเซียนมันจะได้
หันดากใหม่ก่อน
สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาตัวเลยนะคะท่านผู้ชมไปติดตามมาน้ำกันนะคะ
หันไปทางใดล่ะทะเบียนเฮาหันไปทางพุ่นเนาะ
ได้ว่าให้นอนอยู่บ่นอน
ช่วงนี้ก็เป็นนาให้นาหน้านะท่านผู้ชมค่ะเสี้ยนกับหัวหยองธรรมดา
หัวหยองหัว
หัว
อย่า
ฟู
หยองหัวฟูนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ว่าเป็นหยังค่อยเลขเข่ากับพ่อเสี้ยน
โยนอย่าโยน โยนมันตำแม่มันตำแม่
เอาอันบางลาบอกเลขพี่ยี่เขียวนะ โอ้ยเห็นเงิน2 บาท
แล้วจำดูด
ฮอดกับพ่ออันต่ำ เมื่อไรเงิน2 บาทมี เมื่อที่เลี้ยวอันเก่าแม่เสี้ยนเลขเจ้านั่น
หืมเขาอยู่เด้เนาะ
คอยบอกให้ท่านผู้ชมฟังอยู่ว่ามี3มี0นำอยู่แต่ว่าอันก็ได้ว่าเสี้ยนเจ้าก็ได้บอกว่าให้เพิ่นจับเอาก็ได้ว่าซั่น
บ่ได้จับเนาะ เออมันบ่ได้จับแต่มันก็เขาอยู่ดีเนาะ
มันก็เข้าตัว
วิ่งเขาเด็กวิ่งเขาดีดีเนาะ
อืม
เขาตลอดเด็กวิ่งเข้าตลอด
เลขวิ่งเลขรูดเจ้าเนาะโอ้ยหลาน นะคะท่านผู้ชม
ขออนุญาตยืนเด้อเจ้าค่ะปู่
นะบูจับ
เดี๋ยวสิว่ายืนนั่นค้ำหัว
แม่นบูจับ
เอาเป็นแม่นเด้อปู่เด้อผู้ขาสิ
เว้
เดี๋ยวผม
ซื้อ
นั่งดู
เดี๋ยวเป็นยังไง
เพิ่นสิให้ละ
นั่ง
เดี๋ยวตอน
เด้บัดนี้
นี้เซียนเพิ่นคำนวณก่อนเฮ็ดเลขวินนี่เพิ่นมั่งนำในเซียนค่ะเขาเจ้าโอ้นี่เด้นะคะเฮ็ดแล้ว
นี่เด้
ถ้าเพิ่นอยากจับเองก็ได้นะคะเพราะว่า ท่านผู้ชมก็ถามว่าอยากเบิ่งเลขวินเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชม แนวทางหวยเราเด้อนะคะ สูตรคำนวณหวยก็มีเขามีรุดนะคะท่านผู้ชม
เอาภูเขากันค่ะเถอะ7 7 7 7 3 9เอาไม่เป็นปากกาเขียนโดด ลอกอยู่บ่ ลอกอยู่ก่อนอยู่บ่
นี่ไหมคะอัน
ลอกอยู่ก่อนอยู่บ่
เลขวินค่ะ
ลอกก่อนเนาะ
อืม
ให้ก่อน
ขอนักกระเป๋า เดี๋ยวให้ลอยเพิ่นจับเลขก่อนเด้อ
เอาคือสิมาตัวเก่า
ก็ถือกันเถอะ เม็ดเขียว
คือสิมาตัวเก่าวะ
เจ้ากับมาอยู่หากับสี่เลขเจ้ามันเคยเข้าจังซี่เด้อ
คือมักแต่เก่าเด้อ บ่ซ้ำกันนี่เนาะ
เอาโลดเอาเสี้ยนมันใจว่ามากก็คือจับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
64ก็มีตัวนี้
วันที่เท่าใดก่อน
วันที่ 3
3 จ้ะ
มันใส่สมุดเพิ่นเองนะคะงวด
แอดบ่มี
<laughs> แอดลืมสมุด <laughs> เอ๊ะนะคะหัวหัวมวนไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ทักหัวกันบ่
โมเมนต์แอดกำลังกรอบว่ะ
แค่เปียตะดะ
แต่อยากอายท่านผู้ชมอยู่เด้เนาะ ท่านผู้ชมถูกไหม
ถือว่าบ่ถูก
แนวทางหวยรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมสูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมก็ เอาไปพิมพ์แนวทางนะคะไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าเลขตัวใดน่าจะมานะคะท่านผู้ชม
ระวังเด้อเห็นมัน เป็นมาจับซอยอยู่3 4อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็
ตีนมักละ
เป็นแนวทางเนาะ
วิ่งหด
วิ่งตัวใดเนาะฮอดนี้
สี่มาหลายมันหมด
ที่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียวบ่ สามมาหลายเนาะ
สามลาย
ก็ที่3 4ก็ที่3 อะไรจ้ะ
วิ่งสามเพื่อก่อน เอาก็มักแต่แปดแท้ เขียนกันนะคือมักแต่แปดนะ
เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยคือท่านผู้ชมนะคะ
กำลังว่าจะเว้าอยู่ นาเรียมอัน
คนละ 1ไลค์1แชร์นะคะ
แม่น้ำฟ้าเว้าก่อนนะคะ โอ้ถูกใจเด้จากตัวเลข ค่ะท่านผู้ชม
มักหลักแปดคันบ่มักตัวนี้ก็จับเอา
8 นะคะ
กับ3 นะคะท่านผู้ชมกับ3 4เนี่ยนะคะ8กับ4โอ้8กับ3นะคะท่านผู้ชม
แปด แปดกับสามวิ่งแปดหรือ
เดี๋ยวแอดมินก็จะเอาให้เลขวินให้ท่านผู้ชมมองอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยว
วิ่งสามหรือแปด
อันนี้ให้เซียนเพิ่นนั่น จับตัวเลขให้ก่อนนะคะแล้วก็งัวพันห่องนะคะท่านผู้ชม
แค่นี้ล่ะ
งัวร้อง
ขอบพระคุณแม่น้ำฟ้า0 5 0 3 4 6 4 9 0ชุด3ตัวเพิ่นให้703 489
จะเรียกเฮ็ดให้
อยู่แน่นั่นไหม
นี่นะคะท่านผู้ชมสูตรที่1นะคะ
แม่จะเป็นไม่ดับ
สูตร1 กับสูตร2อันนี้เลขวินนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเด้อไป
แม่
63 73 80 93 73 06นะคะ แต่ว่าเซียนเพิ่นจะมาจับอีกรอบหนึ่งนะคะ53นะคะ
เดี๋ยวหาก่อน คอยหาลูกให้เจ้าก่อน
66 40 73เอ้า73มาสองครั้งเลยนี่
นี่ที่คอยให้เอาเจ้าให้เจ้าเขียน นอนอยู่ที่นอนนอนอยู่นำกัน
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ วันนี้วันที่16นะคะ เลขเด่นของเซียนนะคะท่านผู้ชมคะ
ได้เราแต่แม่
แม่ไปเอามาให้อย่าปาก
83
เดี๋ยวลูก
98
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
48นะคะ
แต่แม่
กับ80นะคะท่านผู้ชมแล้วก็50 34นะคะ64เลขเซียนเพิ่นเลขเบิ้ลมี6 6ของเซียนมาบ่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาส้มสูตร สูตรเซียนนี่ 66นะคะคำมีเบิ้ลกับเบิ้ล66เนาะ
แม่น เบิ้ลกับ66
คือ66ของคนมานี่เลข6กับ3ของคนมาบ่อยนะคะอาจจะเป็น 3553ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนี่ก็คืออันนี้
73 กับ 73กับมาคูเด้อ
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้เลขวินเพิ่น
คันบ่มัก 73กับมาคูนี่
กระชมเลขวินแล้วล่ะก็73มาสองครั้งเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม
แม่นแต่ว่าก็บ่ได้ลงในใบดอก
แต่ว่าบ่ได้ลงก็คือว่าหมายถึงว่าคันจับเอาเนาะนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นคันมัก
แล้วก็ นี่นะคะเพราะมันจับมาแล้วเพิ่นก็จะมาเด่นที่เลข3นะคะรูด8เด่น วิ่ง3รูด8นะคะเจาะ98 83 80นะคะเด่นสุดๆของเซียนเพิ่นนะมี80 98นะคะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
โอ้ยเก่าตรงตรง
สุขูสุขคนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
9669เรียงกันเลย
นี่ดิ02กระตุ่มเลย
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แอด
02
เฮาว่าอยู่ตัวฮ้อนตัวฮ้อนว่าซั่น
มินนำเด้อนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
มันได้เขาเลี้ยวได้จังได
กระสูตรสุดของเซียนใหม่นะคะ งวดที่แล้วนี่ก็ถือว่ากับเขางวดนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะพิจารณา
9669 เนาะ 02วงกลมให้
ว่าเลขตัวไหนน่าจะมานะคะท่านผู้ชมค่ะ
เฮ้ยเด้ มาคักแต่ตู่แม่สองงวดแล้วเด้อ
เลขแลนวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมอาจจะมาตัวใดนะคะ
สิมาขอเพิ่นใหม่
โอ้ย วันศุกร์เนาะสิออกฮอดเลยเนาะ
แม่น
ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เพิ่นสิมาขอเพิ่นใหม่
แต่ว่าเลขเซียนเพิ่นเด่น8 กับ3 นะคะ
เจ้าวงกลมเลย หมู่ซื้อ
แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็
หมู่ส่งมาให้เบิ่งยังบ่เอานำเขา
เอาไว้จะไปเป็นแนวทาง
ว่าตัวเก่า
ก่อนนะคะท่านผู้ชม
โอ๊ย
จับมานี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือเอามาชมสูตรนี้กัน4
คนเพิ่นอยากเบิ่งการ์ตูน
หา
ลืมเบิ่ง
นี่นะคะท่านผู้ชมเอา4 หานี่จับมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าเด่นของสุดๆของเซียนเพิ่นนี่ก็มีนี่ถ้าเกิด
ยายบอกว่าให้บอกยาย
เลข 3นะคะท่านผู้ชมก็คือ 3 4
ยายจะซื้อแบบนี้มาให้
3 4 4 3นะคะ
เอาบ่
3 4นะคะ4
ฮะ
ไม่เรียกว่าอี
3
บอกยายนะ
นี่นะคะท่านผู้ชม4 3 3 4 เด้อนะคะอีกตัวหนึ่งแล้วก็
บอกยายแน่สามตัว มาเหลี่ยมเวลาเราบอกให้บอกไปเด้อ
เพราะว่าเซียนเพิ่นบ่ได้จับให้แต่ว่าก็
ถึงจังได๋ข่อยก็ซื้อคือเก่า
แนวทางนะคะ
ดอนน้ำ
เอาเขียนไปถึงอย่าง
วิ่งรูดสูตรเด็ด
มา
นี่เห็นบ่
ตัวเดียวมาหน่อยตัวเดียวมาหน่อย
อืม
ตัวเดียว
จับปากจับปาก
ตัวเดียวมาหน่อยนี่
เอออย่าปาก
เลขศูนย์ของเซียนมันก็มาหลายอยู่จังหวัดนี้เนาะ050นะคะ
50 90
ถ้าเกิดมี0กับ50 80 90นะคะท่านผู้ชม03นะคะ บางคนก็ว่าแคปหน้าจอยากอะแคปหน้าจอก่อนนะคะ
อืม บ่เดียว
บักลาบ่ซีเรียกให้ย้ายมางวดนี่
มาจันดานแม่แม่
บ่
มันเด็ดมันนั่น
งวดก่อนบอกแล้วบอกอะไรเลยเนาะ
เสียงดังมันบ่ทันได้เสียงจักหน่อยเสียงดัง
นี่เด้
ให้ยายเขียวไทยแล้วซุก่อน
ขอให้เป็นเด่น3เนาะหลุด8นะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสำหรับแนวทางของเซียนพันมือนี้นะคะเพิ่นให้เลขเข้ามานะคะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อนะคะ
มันได้ ได้แม่
ลาวพัฒนานะคะสวัสดีค่ะ